สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ หลักสี่นะ หลักสี่ก็ตรง ถนนวิภาวดีนะครับ ตัดกับถนนแจ้งวัฒนะ ใกล้ๆกับซอยแจ้งวัฒนะซอยแปด จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู ความคืบหน้าการก่อสร้างของสถานีหลักสี่ รถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับโดยมีสกายวอล์กเดินถึงกันได้ ตอนนี้ความคืบหน้าก็ไปได้มากแล้วนะครับก็มีการเร่งหน้าดูนะติดตั้งชิ้นส่วนโครงหลังคา แล้วก็มีการ กั้นห้องนะครับ กั้นห้องตกแต่งภายในพร้อมกันไปเลยนะครับมีการติดตั้ง บันไดเลื่อนบันไดธรรมดาลิฟต์โดยสาร รถที่มาจากถนนวิภาวดีนะครับก็เลี้ยวซ้าย เข้าถนนแจ้งวัฒนะ ไปที่ อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ด้านนี้นะครับรถก็เลี้ยวซ้ายไปเข้าถนนวิภาวดี มาดูในส่วนของด้านซ้ายนะครับอันนี้ด้านซ้ายมองจากถนนวิภาวดีเข้ามานะครับ มีการตกแต่งภายในนะครับพร้อมกันแล้วก็ทำห้อง นะครับดูเหมือนจะเป็นห้องต่างๆก็จะมี ห้องทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็มี ในส่วนของร้านค้าด้วย สถานีหลักสี่นะครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเขาจะมีเพียงสองชั้น เนื่องจากว่าทางวิ่งของเขานะครับต้องลอดใต้โทเว ก็จึงจำเป็นต้องลดระดับสถานีลงมานะครับเหลือเป็นสถานีแบบสองชั้น ก็จะแบ่งเป็น ชั้นระดับถนนนะครับหรือว่าชั้น จี นะก็จะมีห้อง ขายบัตรโดยสารทางออกร้านค้า เครื่องขายบัตรโดยสารอัตโนมัตินะครับ ก็จะอยู่ในส่วน ชั้นระดับถนนนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับหรือว่าชั้นที่สองนะครับก็เป็นชั้นชานชาลา ชั้นชานชาลานะครับก็จะมี ชานชาลาที่หนึ่งนะ มุ่งหน้าไปศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ชานชาลาที่สองก็ไปมีนบุรี รูปแบบชานชาลานะครับก็เป็นแบบชานชาลาด้านข้างนะรถไฟก็จะวิ่งอยู่ตรงกลาง ประตูรถจะเปิดด้านซ้าย เวลาเราจะลงนะ ก็มองด้านซ้ายไว้เลยนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู จุดเริ่มต้นก็อยู่บริเวณแยกแครายนะครับเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี แล้วเส้นทางวิ่งก็จะวิ่งไปตามถนนติวานนท์นะครับ จนไปถึง ห้าแยกปากเกร็ดนะครับเส้นทางก็จะเบี่ยงไปทางขวาเข้าถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็วิ่งไปทางแยกหลักสี่นะครับ มุดใต้โทเวบริเวณถนนวิภาวดีเข้าไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ แล้วก็วิ่งต่อไปจนไปถึงวงเวียนอนุสาวรีย์พิทักษ์ราชธรรมนูญนะครับตรงนั้นก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็วิ่งไปตรงถนนรามอินทรา ไปจนถึงตลาดมีนบุรี แล้วก็ข้ามคลองสามวาเลี้ยวขวา ไปที่สถานี มีนบุรี ตรงนั้นก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงถนนรามคำแหง เป็นทางยกระดับตลอดเส้นทาง ก็มีการติดตั้งนะครับโครงหลังคานะ เผลอไม่นานนะครับ เดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับก็ติดตั้งโครงหลังคาไปได้มากแล้วตอนนี้ ผมมองนะครับใกล้ๆผมนี่ก็จะมีบันไดธรรมดากับบันไดเลื่อนนะก็คู่กัน ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ จะมีบันไดเลื่อนนะครับคู่กับบันไดธรรมดาคู่กันแล้วก็เลยไปก็จะเป็น บันไดธรรมดา นะครับแล้วก็ลิฟต์แล้วก็บันไดธรรมดาอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นด้านขวานะครับถ้ามองจากวิภาวดีนะจะอยู่ด้านขวานะครับเป็นฝั่งที่ รถเนี่ยก็จะมุ่งหน้าไป อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับ ก็ด้านนี้นะครับเห็นมีบันไดเลื่อนกับบันไดธรรมดานะครับก็อยู่คู่กันนะ ตัวแรกนี่นะ เลยไปก็จะเป็นบันไดธรรมดาอย่างเดียวแล้วก็มี ลิฟต์โดยสารนะครับแล้วก็บันไดตามลำดับ รถไฟฟ้าที่ใช้นะครับก็เป็น รถแบบโมโนเรลนะครับก็เป็นรถแบบวิ่งคร่อมรางนะครับบนรางเดี่ยวนะ นะครับรางเดี่ยวๆเนี่ยแหละอยู่สองรางนะครับก็คือวิ่งไปกลับนะ ตัวรถก็จะคร่อมรางอยู่นะครับ เป็นรถรุ่นบอมบาร์ดิเออร์นะ อินโนเวียสามร้อยนะครับรถคันนี้สามารถที่จะ วิ่งด้วยตัวเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีผู้ควบคุม รถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยนะครับก็ควบคุม ด้วยอัตโนมัติเหมือนกันนะไม่มีคนขับนะครับก็สามารถจะวิ่งไปได้ ตรงนี้ก็เป็นซอยแปดนะครับ ระบบไฟนะครับก็เป็นใช้แบบรางสามนะครับก็จะมี ชุดจ่ายไฟนะครับอยู่ด้านข้างของคานทางวิ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟเจ็ดร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เป็นไฟแบบ มีขั้วบวกลบนะครับ ก็จะมีขั้วบวกลบเนี่ยอยู่ตรงคานนะครับทั้งสองฝั่งนะบวกกับลบ ไฟบ้านเราเป็นไฟกระแสสลับนะ นะครับก็ต้องมีตัวแปลงไฟนะครับ มาเป็นไฟกระแสตรงนะครับเพราะรถไฟเขาใช้ไฟกระแสตรงที่เจ็ดร้อยห้าสิบโวลต์ นะครับเวลาติดตั้งไฟเนี่ยก็ต้องมีขั้วบวกขั้วลบ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนโครงหลังคาที่เขาวาง ไว้เพื่อเตรียมจะนำไปติดตั้ง ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สถานีหลักสี่ รถไฟฟ้าสายสีชมพู ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ